สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับ ก็ ถ้าอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้นะฮะก็คงไม่ หนีไม่พ้นนะฮะข่าวคราวเรื่องโควิดที่มีผลกระทบ กับธุรกิจต่างๆมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องธุรกิจ โรงแรมนะฮะ ก็เป็นข่าวว่าตอนนี้โรงแรมมีอัตราการเข้าพักที่ค่อนข้างต่ำนะต่ำมากแล้วก็ ไม่รู้จะไปต่อกันยังไงนะแต่ว่า รัฐบาลเองเนี่ยก็ออกมาตรการนะฮะ โครงการช่วยเหลือโรงแรมนะครับที่เรียกว่ามาตรการ พักทรัพย์พักหนี้นะฮะคือ จ่ายหนี้ไม่ไหว โอนโรงแรมให้เจ้าหนี้ไปซะแล้วก็คุณมีสิทธิ์ซื้อคืนภายในระยะเวลาสามปีถึงห้าปี ในระหว่างนี้เช่า เช่าไปก่อนเช่ากับเจ้าหนี้ที่เรายกทรัพย์ให้เขานั่นแหละ แล้วก็ถึงเวลาก็ไปซื้อคืนจะกู้มาจากใคร ก็ไปคิดกันเอาเองนะครับนี่คือที่รัฐบาลออกมาช่วยแบบนั้น กรณีที่เปิดโครงการพักพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า กลัวว่านะฮะโรงแรมต่างๆที่ไม่ไหวแล้ว แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินไม่ไหวละอยากจบหนี้ ไม่มีกำลังใจจะทำต่อแล้วก็ จะแห่กันขายทิ้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงแรมต่างๆของประเทศไทยที่สวยงามทำเลดีอยู่ในจังหวัด ท่องเที่ยวนะก็จะไปตกในมือของต่างชาติหมดที่มันมีตังค์ เขาเลยออกโครงการพักทรัพย์พักหนี้กันออกมานะครับแต่ว่าโครงการพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยก็หลายๆคนหลายๆเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงแรมไม่ได้เข้านะฮะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า จะต้องเสียโรงแรมไปนะจะต้องเสียโรงแรมไป ก็เลยรับไม่ได้ก็เลยไม่ได้เข้าแต่ว่าบอกว่าไม่ขอเข้าอ่ะแต่ขอเอาเงินกู้มาให้ดีกว่า นะ เออมันก็จะประมาณอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูข่าวกันแล้วกันเป็นเนื้อหาว่า ตอนนี้สถานการณ์โรงแรมเป็นกันยังไงนะครับแล้วก็แต่ละโรงแรมเขาต้องการอะไรกันบ้างนะครับ ครับผมก็เอาข้อมูลมาจากนะครับหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะเขาพาดหัวข้อข่าวไปว่าอัตราการเข้าพักมิถุนาเนี่ยนะฮะที่ที่ผ่านมาเนี่ย วูบแรงรอบสิบห้าเดือนนะครับ กลุ่มทุนไทยเทศช็อปโรงแรมสมพิษโควิดอ่านะคนรวยของไทยกับคนรวยของต่างประเทศก็ยังจ้องที่จะฮุบกิจการของกันอยู่นะครับ เมื่อวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกสามก่อตัวเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา กระทั่งย่างเข้าสู่ระลอกสี่นะจากเชื้อกลายพันธุ์ สายพันธุ์เดลต้านะฮะทวีความรุนแรงมากขึ้นจนสร้างความหวาดกังวลต่อประชาชน กระทบต่อความเชื่อมั่นในการออกเดินทาง ท่องเที่ยว แน่นอนนะครับบอกว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยเจ็บตัว มานานแล้วนะครับและก็คาดการณ์ได้ยากเหลือเกินว่าบาดแผลจากการเจ็บตัวครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะหลายหลายหลายข่าวที่ผมอ่านไปบอกว่า ภายในสามเดือนนี่เจ๊งอีกเยอะภายในสามเดือนเจ๊งเยอะก็ก็อาจจะเป็นจริงค่อยๆเจ๊งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะบอกว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้นะฮะ ยังคงส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจโรงแรมอย่างต่อเนื่อง ทำให้อัตราการเข้าพักเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่แค่ เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้องมีคนพักอยู่เจ็ดห้องนะ แม้จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดือนพฤษภาที่อยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า ห้องนะ เดือนพฤษภาอยู่ที่ประมาณร้อยห้องมีห้าห้องนะ เดือนมิถุนาร้อยห้องมีเจ็ดห้องเออก็ยังดี แต่ยังถือว่าต่ำมากนะฮะต่ำกว่าคาดการณ์ด้วยนะฮะ อัตราการเข้าพักเฉลี่ยเนี่ย เขาบอกว่าให้ระดับผลกำไรของโรงแรมเป็นศูนย์ นะคือโรงแรมเนี่ยถ้าคุ้มทุนเนี่ยต้องอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ โรงแรมถ้าจะคุ้มทุนอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือในหนึ่งร้อยห้องต้องมีคนพักยี่สิบแปดห้องโดยเฉลี่ยทั้งเดือนนะ ถึงจะคุ้มทุนนะฮะ แต่นี่คือแค่เจ็ดห้องนะ และทำให้เดือนมิถุนาหกสี่เนี่ยเป็นเดือนที่โรงแรมไทยมีอัตราการเข้าพักต่ำสุด เป็นอันดับสี่ในรอบสิบห้าเดือนนับตั้งแต่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์รอบแรกนะซึ่งเป็นเดือนที่มีอัตราการเข้าพักต่ำสุดนะ อันดับหนึ่งคือช่วงที่ต่ำสุดสุดๆเลยอ่ะอยู่ที่สอง สอง สองเปอร์เซ็นต์ นะร้อยห้องหรือสองห้อง นะครับอันนั้นคือในเดือนพฤษภาหกสาม เอ้ยไม่ใช่สิ ร้อยห้องอยู่สองห้องเนี่ยในเดือนเมษาหกสาม ทีนี้พอในเดือนพฤษภาหกสามเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า ห้อง พฤษภาหกสี่เนี่ยอยู่ สี่จุดเก้าห้า ห้องคือเฉลี่ยของปีหกสี่เนี่ยน่าจะดีกว่าปีหกสามนะอืม อัตราการเข้าพักเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาถือว่าต่ำมาก สะท้อนว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวและโรงแรมกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก โอ้โหคือพูดง่ายคือต้องมีพัก ยี่สิบแปด ห้องตลอดเวลา ถึงจะรอดนี่คือเฉลี่ยมีคนพักอยู่ สี่ห้า ห้องตลอดเวลามาตั้งแต่สองปีที่แล้ว เหนื่อยหนักเลยนะครับ และถ้าดูจากสภาพเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันเนี่ยเครื่องยนต์ที่ฟื้นตัวชัดเจนคือภาคการส่งออก ตอกย้ำภาคการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่น่าจะเหมือนกับหลายๆประเทศ ในลักษณะในรูปแบบตัว เค นะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นอีกเครื่องจักรหนึ่งของไทยเนี่ยกลับมาแต่เนื่องจากโควิด สิบเก้า เนี่ยและการออกมาตรการของรัฐเนี่ยเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยทั้งเรื่องห้ามการเดินทางห้ามเคลื่อนย้ายคนห้ามการห้ามการรวมตัวกลุ่มคนจำนวนมากทำให้การท่องเที่ยวโดนกระทบอย่างหนักนะครับ คนไทยได้รับวัคซีนป้องกันตามเป้าหมาย ก็น่าจะทำให้ภาคการท่องเที่ยวกลับมาได้ และผลักดันจำนวนนักท่องเที่ยวให้ใกล้เคียงเป้าหมายซึ่งปี สองห้าหกสี่ ที่ตั้งไว้นะครับ การท่องเที่ยวตั้งเป้ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ สาม ล้านคน นักท่องเที่ยวคนไทยอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านครั้ง ใช้คำว่าครั้งนะ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวรวมแล้ว แปดจุดห้า แสนล้านนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดี นายกสมาคมโรงแรมไทยบอกว่า ขณะนี้นะฮะโรงแรมจำนวนมากไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่าย ได้โดยเฉพาะค่าจ้างพนักงาน ไม่ได้อีกแล้วจ่ายไม่ไหวอีกแล้วนะโดยเฉพาะโรงแรมที่เคยได้ลูกค้านักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักนะ หลังตลอดเวลากว่าหนึ่งปีเนี่ยตั้งแต่เผชิญโควิดเนี่ย นะไม่มีมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้เข้ามาเลยทำให้โรงแรมในไทยหลายแห่งทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลางเนี่ยประกาศขายมากกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมในไทยทั้งหมด กลุ่มทุนที่สนใจซื้อมีมาจากหลายประเทศนะกลุ่มเศรษฐีคนไทยก็มี นักลงทุนชาวฮ่องกงก็มีสิงคโปร์ก็มีจีนก็มีนะครับ คุณมาริสาบอกว่าหลังวิกฤตเนี่ยในครั้งนี้ครั้งนี้นะฮะพบว่าช่วงนี้มีคนต้องการขายโรงแรมจำนวนมาก หากขายได้ก็ดีไม่ต้องแบกภาระไว้โดยกลุ่มธุรกิจที่มีเงินทุนทั้งในไทยและต่างประเทศได้เข้าซื้อกิจการโรงแรมในไทย ถูกเปลี่ยนมือจำนวนไม่น้อยคือเปลี่ยนมือกันไปแล้วนะ โรงแรมหลายแห่งทางผู้ซื้อก็เจรจากับเจ้าของเดิมให้รับบริหารต่อคือซื้อมาแล้วแต่ว่า ช่วยบริหารต่อนะจ้างต่อเลยนะครับ ทั้งนี้นะฮะ ผู้ประกอบการที่น่าห่วงที่สุดนะครับคือกลุ่มโรงแรมขนาดกลาง ที่แม้จะมีสายป่านบ้างพอสมควร แต่เนื่องจากรัฐบาลยังไม่สามารถควบคุมการระบาดได้ส่งผลให้เงินทุนที่มีอยู่กำลังจะหมดลงจึงอยากให้แบงก์ชาติเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการหยุดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย เพราะที่ผ่านมามีการเจรจาเพื่อขอหยุดชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย แต่ว่าดอกเบี้ยยังคงเดินอยู่ส่งผลให้หนี้สินของธุรกิจโรงแรมมีแต่พอกพูนสูงขึ้น อ่านะคือโรงแรมก็บอกว่าให้แบงก์ชาติช่วยหน่อยให้หยุดเงินต้นและดอกเบี้ยซะ นะให้มันนิ่งๆไปเลยไม่ต้องมากวนใจลูกหนี้ แบงก์ชาติก็จะบอกว่าก็กูเคยออกมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ไปแล้วไง หยุดต้นให้หยุดดอกให้แต่มึงต้องเอาทรัพย์อะมาให้ธนาคารก่อน นะ คือ ฝั่งผู้ประกอบการก็บอกว่าขอไม่จ่ายแล้วก็ไม่ไม่ขยับอะไรเลยไม่ยอมเสียไม่ยอมเสียอะไรเลยอ่ะ ไม่จ่ายอยู่เฉยๆอ่ะ แบงก์ชาติบอกไม่ได้เป็นลูกหนี้เขาไม่จ่ายอยู่เฉยๆ ก็ได้แต่ว่าต้องเอา โรงแรมเนี่ยนะฮะ ให้เจ้าหนี้เขาไปก่อนนะ <laughs> มันถึงจะได้ นะครับ ประมาณนี้นะ คือโรงแรมก็พูดตรงๆก็คือเหมือนว่า ทรัพย์ก็ของกูกูไม่ให้มึงหรอกแต่กูก็ไม่ยอมจ่ายได้ไหมธนาคารบอกไม่จ่ายทั้งต้นทั้งดอกมึงก็ต้องเอาทรัพย์มาให้กูสิถึงจะลดให้อะไรประมาณนั้นนะครับ หากรัฐบาลนะฮะจะออกมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเรียกว่าซอฟท์โลนเนี่ยมองว่านะฮะขณะนี้โรงแรมหลายแห่งเป็นหนี้ ไม่อยากเป็นหนี้เพิ่มแล้ว จึงอยากให้พิจารณาช่วยเรื่องเงินกู้ระยะยาวมากกว่า กำหนดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะพอพยุงการจ้างงานต่อไปได้ นะเอองงๆก็ซอฟท์โลนมันก็ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะ <laughs> ผมอ่านตามข่าวนะฮะอืม ผมไม่ได้งงเองนะ นอกเหนือจากมาตรการช่วยเหลือทางการเงินที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการโรงแรมแล้วอีกสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้คือวัคซีน เพราะถ้าไม่มีวัคซีนทุกอย่างก็เดินหน้าไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะฮะสมาคมก็หวังว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ปัญหาได้ในเร็ววันนี้นะครับโดยเผื่อใจไว้ว่าสถานการณ์น่าจะค่อยดีขึ้นในปีหกห้าและหกหกโอ้โห ยังใจเข้มแข็งและสู้ต่อนะยังสู้ถึงหกห้าและหกหกนะ และเตรียมใจไว้ให้ไว้ว่าหากธุรกิจโรงแรมจำเป็นต้องลดขนาดธุรกิจลง ลดต้นทุนลดการจ้างงานลงอีกเพื่อคุมค่าใช้จ่าย จากปัจจุบันมีการลดการจ้างงานในภาคการท่องเที่ยวไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมีการเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา ก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้น ส่วนกลุ่มโรงแรมขนาดเล็กที่ต้องการเงินมาหมุนสภาพคล่องไม่มาก ทางรัฐบาลก็พยายามจะหาทางช่วยเหลืออยู่น่าจะพอประคับประคองตัวอยู่ได้ ประกอบกับลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยงานจัดอบรมสัมมนาโดยในช่วงที่ผ่านมารัฐมนตรี เอ้ยไม่ใช่สิรัฐมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศทำให้พอมีรายได้จุนเจือธุรกิจต่อไป นะครับ จบนะฮะข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะก็ เป็นบทสรุปของโรงแรมไทยนะก็ลองดูกันต่อไปว่า จะไปกันยังไงต่อธุรกิจอื่นก็เดี้ยงกันหมดแต่โรงแรมได้รับผลกระทบอย่างจังๆนะฮะไปไปไม่รอดเลยนะถ้าโรงแรมไหนที่เป็นกลุ่มจังหวัดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเน้นๆนะ ภูเก็ตสมุยนะ ที่หลักๆก็เห็นชัดๆอยู่สองจังหวัดนี้แหละ นะครับพังงากระบี่นะก็อาจจะใช่นะ นะเอาใจช่วยโรงแรม ไทยให้อยู่รอดแล้วกันนะเจ้าหนี้ก็เบาๆมือนิดนึงนะครับปล่อยๆเขาไปก่อน นะถ้าเขาไม่เข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ก็ ก็ค่อยๆคุยกันไปแล้วกันนะหรือท่านผู้ประกอบการโรงแรมท่านไหนนะสนใจที่จะให้บริษัทผมเป็นที่ปรึกษาให้ จะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาและเป็นคนทำงานให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยท่านก็อาจจะคุยกันมากับเจ้าหนี้มาเยอะแล้วแหละ แต่ว่าจะไม่มีไม่มีทีมงานคอยดูแลประสานงานติดต่อกับเจ้าหนี้นะ ก็เรียกใช้บริษัทผมได้นะครับ บริษัท Antonio Attorney นะครับ ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at antonio นะครับ ใส่เครื่องหมาย at และ A N T O N I O เข้ามาพูดคุยกัน หรือดูที่อีเมลก็ได้ดูรายละเอียดใต้คลิปนะฮะ จะมีอีเมลอยู่นะครับ ชื่ออีเมลบอกเลยก็ได้ antonio attorney at gmail dot com นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ